มาสมัครเป็นเขย
วันนี้เรามียูทูบเบอร์
ชาวสวนได้แล้วนะฮะ
ช่องใหญ่มาบุกสวนครูพรอ่ะ
ใหญ่ไหม
<laughs> อุ้ยตายละ
ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ขนาดไหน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 ดูซิใหญ่ไหมไหนดูซิ
ขนาดไหน เดี๋ยวดิ
ไหนไหนไหนดูพุงก่อน
อะไรเจ๊
ดูพุงก่อน
เขาไม่ให้ดูพุง
โอ้ยโอบไม่มิดเลย ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆขอ
ใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน เท่าไหร่
ขอขออนุญาตขออนุญาตน้องพัดโอบเอวหนึ่งครั้ง
ฮะ ห้า ห้าหกป่ะใหญ่ป่ะ ไอ้บ่าว
นี่นี่นี่อีกคน
ไม่ตอบ
นี่อีกคนหนึ่งนะคะ นี่อีกคนกำลังเฉาะมะพร้าว เฉาะมะพร้าวนะคะ นี่
นี่
ชาวสวนมาเองนะเนี่ยดูท่าแล้ว
อันนี้
ท่าให้
อันนี้นี่คือประชดหรือว่า ยังไงครับกินเองหรือจะขายครับดูสิครับ
<laughs>
ดูสิครับ นะ ไอ้บ่าวเอ้ย บ่าวเอ้ย
กินให้หมดนะห้าลูกเนี่ย
อือหือ
น้องอุตส่าห์ไปสอยมาให้นะ จะบอกให้ไปสอยเองไหม
เอาเหรอ ป้าเจ๊พรสุดยอดเลย
ไปสอยเองไหม ไปสอยเองไหมล่ะไป
ไม่เอาครับเดี๋ยวเขาหาว่าเราขโมย
ไม่ใช่ สอยเอาไปกินที่ที่พักไง
อ๋อไม่เอาครับ
เขาว่าเลยนะต่างกินต่างตาต่างปลารับเลื่อน
<laughs>
ปักใต้
โอ้ยพูดภาษาให้เขาเข้าใจดิ
อุ้ยเฉาะเลยเหรอคะ เอาออกอีกหน่อยดีไหม
เออเป็นปะเนี่ย ฮะ
ฮะ
เป็นเป็นดูท่าเป็นอยู่
เป็นไหมเนี่ย
เป็นอยู่
เออแล้วก็
ทำ
ฟันเข้าฟันเข้าหาตัวอย่างเงี้ยนะ
นั่นไง นั่นไง นั่นมีน้ำออกมาแล้ว
อืม
ชิมชิมชิม ดูด ดูดแล้วก็ทำท่าอร่อยด้วยนะ
เออ
คลิปจะได้ดูดู
เออ
อ่ายังไงนะ
ฮะ
มันเป็นยาโป๊ใช่ไหม
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> อย่าโดบอย่าโป๊
เออยาโดบยาโดบ
เอาละเว้ยคืนนี้ กำลังจะไป
อู้ชื่นใจเลย
ก็คือ
ชื่นใจดีไหมโอ
คืนนี้เรากำลังจะไปนอนดูกวางกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้กวางเตรียมตัวเลยครับ
้ <laughs> เอาตายละ <laughs>
เยี่ยมเยี่ยม
ผมไม่เชื่อ
อ่ะเดี๋ยว
ก็
ระวังระวังระวังหกระวังหกนะคะระวังหก
ไม่หกไม่ไม่หก
เอาไม่หกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ลองให้ช่องใหญ่
เออผมไม่
ลองให้ช่องใหญ่ชิมนี่เป็นไงมั่ง
ผมจะไม่เชื่อเห็นไหมเนี่ยถ้าผมไม่ได้กินเอง
โอ้เราทำคลิปนะเนี่ย
หวานหวาน
อ่า
ดูดิเมื่อกี้น้องพัดน้องพัด น้องพัดเมื่อกี้พี่จะโอบเอวอ่ะไม่ยอมให้โอบเลยอ่ะวิ่งหนีเฉยเลยอ่ะ <laughs> บอกว่า
ยากาจี
ดูที่ช่องใหญ่ไหมเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งคะ
อร่อย
เห็นไหมเห็นไหมแสดงว่าอร่อยไม่อร่อยก็ต้องอร่อยนะคะต้องต้อง
ชื่นใจ
ต้องแกล้งนิดนึง ต้องแกล้งนิดนึงนะต้องทำหน้าชื่นใจนะถึงจะเปรี้ยวก็เหอะ
ไม่เปรี้ยวไหน
<laughs> เออจริงเหรอ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
อ๋ออ๋อ
เปรี้ยวป่ะไอ้ป่ะผมว่าไม่เปรี้ยวนะ
อืม หวาน
หวานอยู่ หวานแบบ ประมาณหวานยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืมเหมาะสำหรับไอ้พวกที่เป็นเบาหวานแต่ไม่อยากกินน้ำตาลเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
เออ พวกพวกเขาเรียกอะไรรักพวกไอ้รักษาหุ่นใช่ไหม
อ๋อ
เออแบบแบบเจ๊พรอะไรเงี้ยไม่ให้โตกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย
โอ๊ย ไม่โตแล้วอุ้ยตกลงมันเดี๋ยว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 ไปเอาช้อนให้ไปเอาช้อนให้
อ่า
แป๊บหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวใช้ไอ้นี่ก็ได้
ใช่เลยค่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
อุ้ยเหรอ แต่มัน
เอาน้ำไหม
เอาแต่ว่า เอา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 
สามสิบบาท
อุ้ย อุ้ยน้ำกระเด็นถึงนี่เลย
อือหือ
โอ้แสดงว่าแสดงว่า
น้ำดีมาก
แสดงว่าเขา เขาก็ทำ
แสดงว่าช่วงนี้ฝนตกดี
<laughs> จริงจริงตกทุกวันเลยมีวันนี้ไม่ตก มาไหมเจ้าของสวนมั้ง
สามสิบครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขายแพงเนี่ย
โอ้
เดี๋ยว
ซื้อคาสวนยังสามสิบเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เปิด
อร่อยไหมครับ
เปิดไปให้น้องสาวด้วย
อร่อย
อร่อยขนาดไหนครับ
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยขนาดไหนฮะ อ่ะถ้าถ้าวัดกันที่คะแนนเต็มสิบนี่เท่าไหร่ครับ
<laughs> อ๋ออ๋อไม่เต็มนะก็สักแปดแล้วกันเนาะ
อ๋อ
เพราะว่ามันมันหวานไม่มากไง แต่เหมาะสำหรับคุณสละนะคุณสละไม่ไม่ไม่ทานหวานใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับผมกิน
เห็นได้ ดูดูดูจากไลฟ์บอกว่าไม่เอาไม่เอาหวานไม่เอา
อืม ไปเบา เบาเฮ้อ ขอกินมั่งเฮ้ออย่ากินคนเดียวเลยเฮ้อ
เหมือนเด็กพอผู้ใหญ่ก็กินอะไรจะกินด้วย
อ่าอ่าอ่านิ้วไว้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังนะระวังนะ
นิ้วเอาไว้นะครับ <laughs> นิ้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นไอ้เก้านิ้วนะเดี๋ยวสาวๆตอมเลยนะจะบอกให้
<laughs>
ใช่ป่ะเจ๊พร ฮะ
ก็อย่างนั้นแหละ
ถ้าเก้านิ้วไง
ปกติครับป้า
นะ
เอ้าเฉาะได้เลยเนาะโอ้เอ้า
เจ๊ เจ๊
ปกติเราจะไม่ได้เฉาะไม่เป็น
เจ๊ เจ๊แล้วผมจะกินยังไงอะเนี่ยมะพร้าวเจ๊กินไม่ได้เนี่ย
อ้าวเอาจริงเหรอ
อ่า
นี่แหละ นี่เห็นไหม
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวไปช้อนให้แป๊บหนึ่งเด้อ พี่ปูเข้าป่าประจำก็เลยรู้ว่าต้องเอา
ปกติกินทั้งเปลือก
เปลือก <laughs> พูดไป
เอ้า ปกติกินทั้งเปลือก ไปคึกไว้
เอาละเอาละสองคนนี้
เจ๊ เจ๊ เจ๊ต้องเดือดร้อนละแนะนำแนะนำทางให้ไอ้บ่าวหน่อย
<laughs> เป็นไงบ้างคะเนื้อเนื้อเป็นไงบ้าง
นั่นให้ พ่อเห็นมือ
ชี้ทางสว่างให้ไอ้บ่าวเนี่ย บ่าวคึก
เนื้อมันเฮ้ยมันแข็งเลยเหรอคะ
ไม่มันกำลังดีนั่นแหละ
กำลังดี
แถวนี้แถวนี้มีฟาร์มงัวไหม
<laughs> มีมีนี่ไง
โชคชัยใช่ไหม
นี่ไงอยู่ตรงสวน
ของใครของโชคชัยเปล่า
นี่ไง เนี่ยสวนสักเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
เฮ้ยนิรนามต้องมา
อืม <laughs>
ที่สนามไม่ต้องมา
อะไรเนี่ยสองคนเนี่ย
ไอ้ ไอ้
สิบแปดบวกแล้วเลยสละ
ไอ้บ่าวคึกครับกินมะพร้าวไปบ่าวคึกกำลังมองหาตรงไหนเลี้ยงงัวครับ
เอ้า
ไอ้ขี่งัวเล่น
คลิปเราจะติดเหลืองไหมเนี่ย
เอ้า
คลิปจะติดเหลืองไหมอ่ะ
ถึงแปด
ปกติเขาขี่ม้าขี่ช้าง
ถึงแปดนาทีอะ
ถึงยังคะ หกเองอ่ะ
อืมอร่อยครับอร่อย
หกเอง
อืมอร่อย อันนี้อันนี้ต้องเอาไปนี่นะ
ทำอะไรคะ
ไปขายที่เขาขายใส่น้ำอ่ะ
อ
ใส่น้ำมะพร้าวอ่ะเพราะเพราะว่ามะพร้าวมันอ่อน
ื ม อืม
อ่อนกำลังดีมันเจ๊เก่งเหรอเนี่ย
อืม กำลังดี
ไปสอยเอาแบบ
กำลังดีเนาะเออ
ลูกกำลังดีเลยอ่ะอืม ไม่แข็งไม่น่าเข้าไป
พอดีเลย
อืม
จริงๆเนี่ย
ครับ
เขาเขาเรียกอะไรนะ ที่ ที่ใส่ขนุนใส่มะพร้าวอ่อนใส่
อืม
อะไรลอดช่องเหรอหรือว่าอะไร
อืมมันมีหลายอย่าง
เนี่ยเรียกอะไรคะ
อะไรรวมมิตรอะไรนะ
เออรวมมิตรหรือว่าลอดช่องหรือว่าเซงซิมอีได้หมดเลย
ที่ที่ ที่เป็นกะทิแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อืม
อืม
อะไรเนี่ยเนี่ย
อืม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 
ที่เนี่ยวัตถุดิบ
เขาเรียกของหวาน
วัตถุดิบครบหมดเลย
ครบหมดเลยเนาะ
อืม
อุ้ยนี่
เจ๊ทำขายดิเจ๊
พอดีทำไม่เป็น
เจ๊ทำขายดิ
ต้อง ต้องเปิดช่องยูทูบดู
เนี่ยทำขายอยู่ตรงเนี้ย ทำขายอยู่ตรงเนี้ย ทำขายอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
อืม โอเคครับ
แนะนำดี แนะนำดี
ขอบคุณนะครับคนสวยขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้า
อืม
ยินดีค่ะ
บอก เดี๋ยวแม่ค้าบอกแม่ค้าก็ยังขายไม่ออกเลย
<laughs> โอ้ยเอาตกลงมันครบแปดนาทียังเนี่ย
กินไหม อ่ะไม่รู้เจ๊ดิ
เนี่ยพยายามคุย
ยังยังยัง
อืม
ให้อยู่
อืม
บอกแม่แม่ค้าขายไม่ออกอยู่แล้วจะไปขาย
<laughs>
<laughs>
เอาละ
เอ่อรวมมิตรเหรอ
โดนละโดนละเจ้าของสวนโดนแล้วค่ะ
อันนี้ต้นอะไรสละวะ หรือละกัน
เออ
หรือปาล์ม
ไม่ใช่
แบบนี้
เอออะไรนะ
มีทผาลำ
เอออินทผลัมเออรู้นี่
เออเหรอ
อืมตอนสวน
ครบละครบละ
อืม
พอละ
เอาแค่เนี้ยไม่เอาตอนจบเลยเหรอ
ขอบคุณช่องใหญ่ ขอบคุณช่องใหญ่นะคะ
กำลังจะกำลังจะโชว์ไฮไลท์อยู่
โชว์อะไรอ่าอ่าอ่า ไฮไลท์ทำอะไร
พอละพอละ
ดูสิช่องใหญ่มากดีใจมากเลย
นั่นไง
ก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ
จ้า